จวด มาเถอะแม่บาดนี่ มื้อนี้สิมากินตำบักหุ่งค่ะเพื่อนๆ บักหุ่งซื้อมาแต่ร้านไทยล่ะค่ะ โอ้ย บักหุ่งกะแพงแพง หน่วยนี่ 9 ยูโร 15 เซนต์ค่ะเพื่อนๆค่ะ ตายตาย ทำงานชั่วโมงหนึ่งได้บักหุ่งหน่วยหนึ่งเนาะค่ะ ป๊าด บัดตอนเวลาทำงานแหม เพื่อสิได้เงินแต่ละยูโรค่ะเพื่อนๆ เลือดตาแทบกระเด็น เพราะเวลาไปใช้มันใช้แป๊บแป๊บแป๊บเดียวค่ะ ใช้เงินน่ะมันบ่ขี้คร้านเด้อค่ะเพื่อน มันไปโลดค่ะ อยากกินก็ต้องซื้อ อยากกินก็ต้องอดทนนะคะ อยู่เมืองนอกเนาะ วิธีการเก็บบักหุ่งให้ได้โดนเด้อค่ะเพื่อนๆ เฮาปอกเฉพาะว่า เฮาปอกเปลือกเฉพาะเฮาสิกินนะคะ บ่ต้องปอกเบิดหน่วยค่ะเพื่อนๆ ปอกเฉพาะเฮาสิกินเนาะ เฮาสิกินส่ำนี้ ส่ำโคกหนึ่ง เฮาก็ปอกส่ำโคกหนึ่งอะค่ะ โอ้ย เบิ่งแล้วมันหน่อยโพดเนาะค่ะเพื่อนๆ บักหุ่งหน่วยหนึ่งนี่กินได้สองเทื่อเท่านั้นแหละค่ะ แนวนี้แหละจั่งบ่อยากกินบักหุ่งอะ มันแพงค่ะเพื่อนๆค่ะ บ่คือบักหุ่งบ้านเฮาเด้ บ้านเฮาบ่ตายจักอึด แนวนี้แหละค่ะ อยู่เมืองนอก ของแพงทุกอย่าง บ่ทำงานก็บ่ได้กิน <laughs> บักหุ่งบ่คือบ้านเฮาดอกค่ะ อยู่บ้านเฮานี่ให้ฟรียังคิดแล้วคิดอีกว่าสิเอาบ่แหม โอ้ย อยู่พี้เป็นเงินเป็นทองหมดซุอย่างค่ะ คือว่านั่นแหละ เข้าใจกันเนาะ เศรษฐกิจแต่ละประเทศบ่คือกันค่ะเพื่อนๆจ้า โอ้ ในมันลงแล้วค่ะ นิดเดียวหนึ่งเนาะค่ะเพื่อนๆ บ่ได้หลายเด้เนี่ย คันผู้ใดกินโผๆแน่เนี่ย หน่วยละคาบค่ะ <laughs> มันบ่ได้หนาหลายเลยเนี่ย บักหุ่งเนี่ย ผู้ใดกินหลายเนี่ย นี่หน่วยเดียวหมดออลอดค่ะ โอ้ย ส่วนที่เหลือแบบนี้เฮาก็ห่อกระดาษฟอยล์เก็บไว้คือเก่าเด้อค่ะเพื่อนๆค่ะ กรอบคือเก่า แข็งคือเก่าเนี่ย ห่อกระดาษฟอยล์ไว้แบบนี้คือเก่า ใส่ตู้เย็นไว้เลยบาดนี้ อยู่ได้เป็นอาทิตย์สองอาทิตย์ค่ะ กรอบคือเก่า บ่เหี่ยวบ่หยัง ถึงเวลาแล้วค่ะ ถึงเวลาอันลอยคอ <laughs> แล้วแต่รสชาติไผรสชาติมันนะคะ ตามสบายเลยค่ะ ข่อยนี่คันบ่ใส่น้ำตาลบ่แล้วเด้อค่ะเพื่อน บ่ใส่น้ำตาลบ่แล้ว ชูรสเข้าไป แล้วแต่ไขมันเด้อค่ะ ไม่ว่ากันนะคะ ละเลงบาดนี้ มะเขือเทศ ในส้มตำนี่บ่กินเด้ใส่ซื่อๆ แต่ว่ากินซื่อๆกินกับสลงสลัดนี่กินอยู่ จักมันเป็นหยังโอ้คน ก็สิเสียงดังได้ยินเสียงเครื่องเลยเด้อค่ะเพื่อนเครื่องล้างจานเปิดเครื่องล้างจานไปนำขอโทษขออภัย โอ้ใส่น้ำปลาจักหน่อย ปลาแดกปลาเมื่อยขออยู่ซ้ายขอปลาแดกก่อนเด้อ ปลาแดกก็แล้วแต่มักรสไผรสมันนะคะ ใส่เข้าไปพอประมาณ ยั่วแบบนี้ค่ะ โอ้ ได้แต่กินกับแม่นว่าสุดยอดแล้วเดี๋ยวนี้ ใส่เข้าไปบักกอกบักกอเฮา อย่าให้มันโลนจักเซน หยุมมันเข้าไปค่ะ <laughs> ยองมันเข้าไปบัดนี้ หมดเวลาซิมแล้วบัดนี้ บ่หุ้มบ่กรอบอีหลีเหนียว แพงซื่อๆ ปลาแดกใส่ในจักหน่อย ป้าเผ็ดหูสีก ชวด มาเถอะแม่บาดนี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบี สะไภ้เยอรมันค่ะ นี่ ของแสบของนัวมาแล้วค่ะเพื่อน ตำบักฮุ่งค่ะมามามา จมไห้บักฮุ่งอยู่ค่ะแพงค่ะแต่อยากก็ซื้อค่ะ น่ากินที่ค่ะ ใส่กับลวกเส้นมาม่า พักกับที่เก้าที่เดิม สวน <laughs> ก็งอกซื้อค่ะ มากินถั่วลิสง มาเด้อค่ะมาเอิ่นทุกคนเนาะ ครับ ดึงหูออกกับบ่ทัน <laughs> แซ่บ โอ้กระเทียมขอโทษขออภัยเดี๋ยวขอบ่กิน ให้มากินแกงเผ็ด เข้าท่าปานเรือ แซ่บ หอมผักชี เอาเส้นมาม่าเฮ็ดเส้นข้าวปุ้นค่ะ โอ้ย หาตอนบักหุ่งบ่พ้อคือตำ พอดีกินอยู่ พอแล้วตอนบักหุ่ง <laughs> มีแต่ผัก ตำบักหุ่งต้องใส่ผักหลายๆ เนาะ แซ่บ แพงก็อดเอา แพงก็อดซื้อบ่ได้ดอกค่ะเพื่อนๆ ค่ะ นานๆ กินทีพอได้อยู่เนาะ คันบ่ให้กินเลยก็บ่เอาดอก แซ่บ ส่วนมากก็สิกินตำบักแตงนะคะ เนาะ บักแตงมันหาง่าย บักแตงนี่บ่ต้องซื้อ บักแตงเอามาแต่สวนเลยค่ะ หรือว่าตำบักโคลาบีก็ได้นะคะเพื่อน แทนบักหุ่งใหญ่คือกัน เมื่อคืนนี่กินข้าวปุ้นนะคะ กินข้าวปุ้นน้ำปลาแดกก็เลยลวกถั่วงอก ลวกอันกะหล่ำเนาะ ก็เลยกินบ่เบิดใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บสมคำล่ำลือ เจ๊แหวงเหนียว น้ำบ่ค่ะ ไป อู้ขอโทษขอโทษ โยกจากจาน แห้งหน่อยแห้งสิหนีบ่เดี๋ยวนี้ <coughs> มีอย่างก็ยัดเข้าไปค่ะ <laughs> ยัดเข้าไปให้มันอิ่ม โอ้ยสวบเอาสวบเอาเบิดแล้วบัดนี้ค่ะเพื่อนๆเผ็ดเผ็ด โอ้ ขอโทษขอโทษขออภัยค่ะ คันเผ็ดมากเลยอยากย่อยอยากไหลโลด ปัง เผ็ดจนสิหาย คลิปวิดีโอนี้บีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจและก็รับชมคลิปวิดีโอของบีด้วยค่ะเพื่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คือเก่าค่ะมื้อนี้พามากินส้มตำเนาะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย